เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของหมู่สงฆ์เป็นเรื่องใหญ่ อย่างที่คำพระท่านบอกว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีเป็นเหตุให้เกิดสุข เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของหมู่สงฆ์เป็นเรื่องใหญ่ อย่างที่คำพระท่านบอกว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีเป็นเหตุให้เกิดสุข อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาอยู่ร่วมกัน เวลามีจัดสัมมนาคำว่าสัมมนานี่เป็นคำพระนะ แปลว่ายินยอมพร้อมใจ สัมมะนี่แปลว่าความพร้อม แล้วก็มณะก็คือใจ สัมมนาก็คือการยินยอมพร้อมใจก็คือการแสดงออกถึงมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คำพระท่านจะใช้คำว่าอะไรสามัคคีรวมชาติ พุทธศาสตร์รวมใจ สิ่งเหล่านี้ก็คือพวกเรามารวมกันคือมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียว และคือแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นความสุขเป็นการจรรโลงอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนา โดยเฉพาะวัดวาอารามที่คณะศรัทธาที่ไปไม่ทั่วถึง อย่างที่เราทราบกันดีก็คือเป็นความกันดารของแต่ละวัดวาอาราม แล้วก็พระสงฆ์ท่านก็ไม่สะดวก วัดวาอารามที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่พร้อมได้หลายอย่าง โดยเฉพาะกำลังศรัทธาชาวบ้านที่ไม่ทั่วถึง การที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโยท่านได้ทำขึ้นมาเป็นโครงการที่อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ที่อยู่ในอารามต่างๆ อาตมาก็จะว่าไปแล้วก็คุ้นเคยกับวัดพระธรรมกายมานี่ 40 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 เป็นสามเณรตั้งแต่ไปเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เป็นทุ่งนา การทำนุบำรุงพระศาสนา และก็อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุ สามเณรให้เป็นศาสนาทายาทเรามีความเคารพนับถือชื่นชม บารมีที่พระเดชพระคุณท่านได้ริเริ่ม ก็ได้การทำนุบำรุงจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโยและคณะลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นท่านเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างศาสนาทายาทเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อมีศาสนาทายาทแล้วเรื่องการอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนา ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอยู่แล้วเพราะว่า วัดพระธรรมกายสร้างศาสนาทายาทโดยเฉพาะผู้ที่ศึกษาพระปริยัติธรรมปีนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศท่านสนับสนุนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับท่านมีความเคารพก็ถือว่าเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ซึ่งหาคนทำได้ยากโดยเฉพาะท่านได้จัดให้มีการถวายกฐิน 30,000 วัดทั่วประเทศ เป็นบุญอย่างบุญกฐินนี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ท่านเรียกว่าอากาลทานเป็นสิ่งที่หาได้ยาก หาได้ยากเพราะฉะนั้นก็พระสงฆ์ในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าท่านทำนุบำรุงทุกวัดอ่ะ 30,000 วัดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นทัศนคติของเราปฏิเสธไม่ได้แล้วก็คือว่าท่านได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์โดยเฉพาะการดูแลวัดวาอารามที่กันดารนั่นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบกันดี